ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
นับถอยหลังเกมนี้ครับ ความมันใน 9 เกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ ของฟุตบอลลีกสูงสุดในบ้านเราคุณอนุสรณ์ดวงแก้วครับให้สัญญาณนกหวีดเริ่ม battle ครับชุดขาวลำพูนออกบอลก่อนครับเจ้าบ้าน ทิ้งบอลยาวไปลุ้นข้างบนเลยนะครับของทางออสมัน ตาอัวพยายามจะแทรกตัวว่าเอ้าบูโตสกับทางโนบุรุชิบุระบอลเปิดของทางฟิลิเป้ไม่ถึงครับปงไปก่อนของอนันต์ยังมาเข้าทางแถว2ซัดไกลโอ้โหตรงนี้แม่ได้หัวด้วยขวาครับเป็นวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญ
หวะได้ก่อนนะครับดูตรงนี้จับแล้วกะสับไกลเลยครับบอลพุ่ง แรงเลยนะครับแต่จังหวะยิงเนี่ย หลุดเสาไป แบบได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ ไปเปิดพื้นที่ให้ยิงแบบ
พรวรชิตจิ้มต่อมาเล่นบดินออกด้านข้าง มีเวลาครับฟานบูโตสเปิดยัดมาช้าตรงนี้เอ้าโอ้โหสุดท้ายไม่ได้เลยครับดูเหมือนน่าจะมีธงล้ำหน้าด้วยครับแต่ว่าโอ้โหเสาสองตรงฟิลิเป้นี่
ใช้จังหวะเปิดแบบเลียดเข้ามาครับ ตรงตอนแรกเนี่ยคือจังหวะเข้าชาร์จโดนไม่เต็มด้วยครับ ตรงช็อตเฉลิมศักดิ์เนี่ยคือไม่ล้ำหน้านะครับ
ไม่ล้ำครับ
ครับโอ้แต่ปาดมาฟิลิปเป้ก็มาไม่ทันด้วยพี่เสาไกล
ทาราพูน บดินดึงหลบเอาแล้วครับเลือกยิงโอ้โหยังติดครับตรงนี้แล้วก็ตามมาเตะสกัดทิ้งได้ครับสุพร ออสมันเอาแล้วจับบอลจะให้อัครพงษ์เล่นโอ้โห คืนสั้นนะครับแล้วกลายเป็นอัครพงษ์ต้องโดนเหลืองเลยครับ
กลาย
เป็นบาลอสเลือกอัดมาติดกำแพงครับ โอ้ถ้าข้ามไปนี่มีเสี่ยวเหมือนกันแล้วหนุนไปของทางเควินอ้าวดีตรงนี้โอ้โห 1-0 เลยครับ โอ้โหต้องชมคลาสฟุตบอลของทางบรชิตนะครับ โอ้สัมผัสบอลจังหวะนี้คือบอลสองปกติเลยครับ
ครับดูยิงตรงนี้ ติดกำแพงแล้ว เควินนะกระดกมาไม่ล้ำหน้าแน่นอนนะครับโอ้โหแล้วเหยียดขาไปสะกิดเปลี่ยนทางครับนนท์เองขาตายไปเลยครับ เปิดมาก็แม่นด้วยครับจุดพลูเข้ามาแล้วยืนตำแหน่งดีจริงๆครับโอ้ ใช้
บอลเปิดเข้ามาบอลโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ครับจ่อๆของอัครพงศ์ อูจะฟ้องนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรดูเกมก่อนครับได้นะฟิลิเป้ สุดท้าย
อีกครั้งหนึ่งครับ เปิดมา ได้หม่งจะฟ้องแฮนด์บอลเลยครับ จะฟ้องแฮนด์บอลบอดินนะครับ เทคตรงนี้ พยายามจะฟ้องแฮนด์บอลแต่จริงๆ VR ไม่ค่อยได้บอลเลย
บอลทางลึกที่เจาะท่าเรือไม่ได้ครับ ออกมาด้านข้างโอ้โหเจอวิงแบ็กแข็งๆเท่านั้นเข้ามาบวกครับทางทศพลเทศฟาวครับ
น่าจะเป็นลักษณะที่เปิดปุ่มมาเลยแล้วโอ้ผู้สินควักแล้วครับ
โอ้โหอัครพงศ์พยายามจะเข้าไปเบรกแต่ว่า
ควัก ครับ
สุดท้ายต้องเหลืองครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าชัดเจนขนาดไหน
ครับ
ก็น่าจะต้องเปิดเกมแลกมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะด้านข้างที่ มองเห็นแล้วนะครับว่าเจาะได้ แล้วออกบอลมา เลือกเปิดตกตรงกลางประตูได้บ้องโอ้โหตรงนี้ ชนคานแล้วสุดท้ายนี่โดนม่วงงามเขายังคว้าไม่ได้
ดูอีกครั้งหนึ่งครับบอลลอยมาแล้ว ขึ้นเทคสูงกว่าอัครพงศ์นะครับ
โอ้โห
อยู่ข้างหลังแต่โดนปัดก่อนครับปัดแล้วไปชนคานนะครับโอ้โห
ต้องชมความยอดเยี่ยมเลยครับตัวสุดท้ายเป็นชัยวัฒน์แต่ท่าเรือได้ต่อเข้าซ้ายแล้วยิงหลุดออกไปแบบไม่ต้องลุ้นเลยครับปฐมพล แม่นๆของทางออสมันตวัดกลับมาปัดเอ้าแล้วซ้ำโอ้โหง่ายๆเลยครับ1-1กลับเข้าสู่เกมเลยอัครพงศ์ผู้พิเศษครับ
โอ้โหนาที59แล้วครับลำพูนมาแล้วครับ ประตูสำคัญเลยครับ เปิดมาโอ้สกิดเป็นทางจังหวะไม่ขาดครับ จังหวะของ
กลายเป็นตั้งให้เลยครับ
ครับ ดูสกิดมาแล้ว น่าจะเป็นสมพรที่ปัดแล้วกลายเป็นว่า มาเข้าทางอัครพงษ์ได้ยิงแบบโล่งๆครับ ไปกักกันเองครับกับทางเควีดีรมดำนะครับ
โอ้โห
การสื่อสารไม่เข้าใจกันเองนะครับไม่ปล่อยกัน
เกมป้องกันไม่ดีเลยครับช็อตนี้
ครับ โอ้แล้วเอียวมายิงตรงนี้ก็ง่ายๆเลยบังคับไม่ตรงกรอบพอเพราะว่าไม่มีสมพรแล้วครับ นิ่มๆเลยครับ1-1ครับลำพูน
ต้นกันใหม่ในช่วงเวลาที่สำคัญเลยครับนาที59ประตูนี้บอลทุ่มมาตวัดยิงเอ้าโดนชนคานโอ้ยยังแต่สกัดทิ้งครับ โอ้ยเกือบโดนครับ ทางฝั่งลำพูนบอลไม่ไปไหนตักมาสวยเลยครับบอลไต่เส้นอยู่บดินทร์ ลองเปิดบุญมาเสาสองมาทำบอลบองโอ้โห มองลูกนี้มองข้ามคาน
จังหวะบดินเปิดมาเสาไกล ต้องพยายามที่จะโล้มาหม่งนะครับบอลมันลึกไปหน่อยหนึ่งด้วยพยายามจะแก้ไขดูบอลทุ่มครับ ได้ยัดมาโอ้โห โดนเหลี่ยมนอกครับ จังหวะซัดของเฟลิเป้ อโมริม
มอลวินเก็บได้ ให้ตาอัว เอียงเข้าขวาซัดเลยครับโอ้โหต้องทุบทิ้งครับสมพร
หน่อยเลยครับ ได้ยัดมาแต่ก็ไม่หนีมือสมพรมากด้วยครับตำแหน่งยืนยังดีอยู่ครับแล้วก็ ปัดได้สวยเลยนะครับ บอลกำลังจะเสียบใต้คานเอา
ซ้ายของชัยวัฒน์ครับตั้งป้อมเปิดเข้ามาโอ้โหเกือบมาถึงเสาไกลโอ้โหอย่างมาของป้อมบอลละวินโอ้โห ลูกนี้บอลตกพื้นนะจะปัดทิ้งได้ครับสมพร
และลอยมาก ดูจังหวะเอียงแล้วฟาดครับบอลตกพื้นด้วยครับฉลับอีกครับแต่โอสมพรยังปฏิกิริยาดีมากนะครับคือฉลับแล้วไม่ได้เปลี่ยน
ได้เกมสวนตลอดเลย มาตรงนี้ของทางบดินทร์เตะทิ้งวิ่งตามครับหนีเลยหนีทางออสคารีเปิดมาบาลอสชาร์จเอาติดเซฟของทางนนท์แล้วบอล2หวดมา 2-1 ครับโอ้นำจนได้ครับจากทางฟิลิปเป้โมริม
นาที70เลยครับประตูแรกของเขากับการท่าเรือมาแล้วครับเร็วมากนะครับบดินทร์จ่ายมามี2คนจังหวะแรกยิงติดนนท์อยู่ครับจังหวะ2ไม่มีใครประกบเลยครับฟิลิเป้ วิ่งมายิงด้วยซ้ายดูช็อตเดย์ครับนนท์เองก็อยู่ในจุดที่อาจจะพยายามวิ่งไปเพื่อปิดมุมในการยิงครับแต่ว่าโดนยิงลอดขามาเลยครับ โอ้โหถือว่ายิงฉลาดเลยครับ
โอ้โหจังหวะพอดีหมดเลยครับ
โอ้โห ครับ ดูครู่ในส่งสัญญาณว่าจะให้ เปลี่ยนตัวเลยครับ
นี่ครับคือกีเก้
อ้าว
ทำอารมณ์ไม่ได้ครับ
โอ
คือไป้ นี่ เราจะไปมีเรื่องกับทางเควินดิคือจริงทีมตกเป็นรองนี่ต้องสมาธิดีๆนะครับ
ครับ
เมื่อกี้คือ
โอ้
จุดเริ่มต้นคือไปดึงบดินทร์ผาลาเลยครับซึ่งตอนนั้นเปลก็ยังไม่มานะครับ
ครับ เราจะไป
ให้เดนิสบูโรจ่ายต่อมาตาอัวบอลตกของตาอัวกระดกตรงนี้โอ้ถึงก่อนด้วยนะครับ แล้วมี เดนิส เลือกแล้วได้ซัดลูกนี้ ยิงตรงกลางเลยครับกลับเข้าสู่เกมตีเสมอ 2-2 ครับลำพูนเจ้าบ้าน
นาที 90+5 พอดิบพอดีเลยครับ เดนิสมูเรโลครับ พุ่งไปก่อนนะครับเดนิสเองก็ง้างทะเลาะยิงที่หลังครับ เลือกไปตรงกลางเลย สมพร พุ่งไปขวามือตัวเองครับโอ้โหแล้วยิง แบบนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟได้ครับ วางเท้ายิงแบบมั่นใจมากๆครับ
เลือกทุ่มเข้าในทุ่มไม่ดีเอาจังหวะเตะของธนบูรณ์ก็ไม่ดีเหมือนกันเราไปติดครับออกมาขวาเอ้าไม่โดนแล้วจิ้มโอ้โหยังสกัดออกมาได้ครับการท่าเรือ
เกือบไปเลยครับ ทำเป็นเล่นไปครับการท่าเรือ
แล้วก็เป่าเหมือนจะจบไปเลยนะครับ
โอ้โห
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ